การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน เป็นโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เปิดสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้การบริหารงานของนางจินตนาทุ่งเก้า ผู้อำนวยการสถานศึกษา และดร.เกียรติสุดากาศเกษม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 71 คน จำนวนนักเรียน 475 คน วิสัยทัศน์ มุ่งสู่สากล ดำรงตนอย่างไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 จากการขับเคลื่อนการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่นำมาสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยเทคนิคแพร่เมื่อวันที่ 9 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 ณ วิทยาลัยเทคนิคแพร่
โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อพัฒนารูปแบบและแนวทางพัฒนาหลักสูตร ต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ซึ่งทางศึกษาธิการจังหวัดแพร่ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่โดยโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน ก็ได้มีการดำเนินการร่วมกันกับสถาบันอาชีวศึกษาคู่พัฒนาก็คือวิทยาลัยเทคนิคแพร่และวิทยาลัยสารพัดช่างแพร่ ในปีนี้เพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาให้มีความเชื่อมโยงกับหลักสูตรสถาบันคู่พัฒนาในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และก็มีทักษะต่อวิชาชีพ สามารถที่จะนำทักษะวิชาชีพนั้นไปทำงานในอนาคตได้แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน เดิมมีหลักสูตรห้องเรียน ICT สู่ความเป็นเลิศ จึงได้ประสานความร่วมมือในการปรับหลักสูตร ตามโครงการความร่วมมือ CLC ดังนี้ จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม PDCA ของผู้บริหารสถานศึกษา นำมาสู่การวางแผน การประชุม ประสานงาน เพื่อเทียบประสบการณ์และหลักสูตร กับวิทยาลัยเทคนิคแพร่ และวิทยาลัยสารพัดช่างแพร่ในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการประชุมคณะทำงาน การดำเนินการปรับปรุงหลักสูตร ตามโครงการความร่วมมือ CLC มีการจัดเทียบรายวิชาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเข้าร่วมพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องและเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา CLC กับวิทยาลัยเทคนิคแพร่ โดยเลือกหมวดวิชาสมรรถนะ วิชาชีพอิเล็กทรอนิกส์ และเทคนิคคอมพิวเตอร์ จึงเกิดเป็นการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง ตามหลักการหลักสูตรของทาบ้า ประกอบด้วย 8 ขั้นตอน 1. การวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน 2. การกำหนดจุดหมาย 3. การเลือกเนื้อหา 4. การจัดเนื้อหา 5. การเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ 6. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 7. การกำหนดสิ่งที่จะต้องประเมินและวิธีการในการประเมิน 8. การตรวจสอบความสมดุลและลำดับขั้นตอน และมีการนำเสนอหลักสูตรต่อผู้ทรงคุณวุฒิ ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และเกิดการเรียนร่วม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดำเนินต่อไปภายใต้สถานการณ์โควิด-19 เมื่อมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ไม่นานก็เริ่มเกิดปัญหาขึ้น เช่น เนื้อหายาก เรียนไม่รู้เรื่อง ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี และอยากเรียนภาคปฏิบัติมากกว่าอยากเรียนออนไลน์ จึงเกิดการประชุมระดมสมอง โดยใช้กระบวนการ PLC และกระบวนการ ACT จึงเริ่มขึ้น
3 อาทิตย์ที่ผ่านมาปัญหาเริ่มเกิดคือเด็กรับบางคนรับได้นะคะที่มีพื้น แต่เด็กที่ไม่มีพื้นรับไม่ได้ นะคะก็เลยว่าถือว่าเป็นเรื่องยาก
แต่พอขึ้นม.4 มาปุ๊บฟิสิกส์ม.4 กลายเป็นกลศาสตร์นะครับ กลศาสตร์หมดเลย มันจะไม่มีไฟฟ้าเข้า มาช่วยประคองตรงนี้เลยครับ
จากนั้นได้มีการปรับแผนใหม่ทั้งหมดในรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ รายวิชาความรู้พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ จากโมเดลของผู้บริหารสถานศึกษา สู่โมเดลของหลักสูตร สาธิต IT กำลังสองโมเดล ความหมายที่ 1 เป็นรูปแบบการจัดห้องเรียนหลักสูตร CLC ความหมายที่ 2 เป็นศาสตร์ในการสอนผู้เรียนให้มีสมรรถนะ มีทักษะทางเทคโนโลยี นำมาสู่การปฏิบัติในวงรอบที่ 2 ขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสอบการดำเนินการวงรอบที่ 2 หลังจากการปรับหลักสูตร มีการประเมินความพึงพอใจจากการปรับหลักสูตร โดยมีผู้ตอบแบบประเมินจำนวน 12 คน หลังจากมีการปรับเนื้อหาในหลักสูตรทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนมากขึ้น แต่ยังขาดแรงจูงใจเนื่องจากไม่ได้ลงมือปฏิบัติ นักเรียนเริ่มเห็นประโยชน์ของหลักสูตร และอยากให้จัดหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงต่อไป จากนั้นเข้าสู่กระบวนการหลังจากการปฏิบัติอีกครั้ง ด้วยรูปแบบและกระบวนการพัฒนาหลักสูตร ระบบวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ระบบร่างหลักสูตร ระบบการใช้หลักสูตร ระบบการประเมินหลักสูตร โดยมีเป้าหมายร่วมกันของนักเรียน โรงเรียน ผู้ปกครอง สังคม ชุมชน และประเทศชาติ เพื่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
สำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะคะทำให้หนูได้ความรู้มากมายไปเช่น ความรู้เรื่องไฟฟ้า ความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยเรียนมาก่อนค่ะ เราสามารถนำมาใช้ก็คือ เราสามารถรู้ว่าไฟฟ้า เช่นไฟบ้านเราอย่างนี้ค่ะ พัดลมอย่างนี้ ถ้าพัดลมเราเสียวงจรเราเสียเราสามารถรู้ได้เองแล้วก็ซ่อมได้เองและไม่โดนช่างโกงด้วยค่ะ
ขอขอบคุณโครงการนี้นะครับ ที่อาจารย์ได้มาสอนพวกเราได้มีความรู้เรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ได้พวกเราได้มีความรู้มากขึ้นครับ
เรื่องที่โรงเรียนสาธิตเทศบาลเชตวันเข้าร่วมกับ MOU กับวิทยาลัยเทคนิค แพร่นั้นก็ถือว่าดีนะคะ เด็กจะได้มีประสบการณ์ในการเรียนการสอนที่ วิทยาลัยเทคนิคเขา มีประสบการณ์ในการปฏิบัติ มีภาคปฏิบัติ เด็กจะได้มีความรู้ได้อย่างจริงๆ นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ และก็ขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่าน ที่พยายามจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนอย่างเต็มที่แล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
โครงการส่งเสริมเวทีประชาคม การพัฒนารูปแบบและแนวทางการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องและเชื่อมโยง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา หรือ CLC เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน ให้ก้าวสู่การยกระดับผู้เรียนสู่ตลาดแรงงานในอนาคต